สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ถกเดือดเจ๊เล้งดอนเมือง หรืออารียฉัตร อภิสิทธิ์อมรกุล เล่าที่มารวยเร็ว ทำดราม่าสนั่น ชาวเน็ตแห่ถามมันน่าภูมิใจตรงไหน เรียกว่าเป็นประเด็นเดือดที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในตอนนี้หลังโปรดิวเซอร์ยุง ได้สัมภาษณ์เจ๊เล้งดอนเมือง หรืออารียฉัตร อภิสิทธิ์อมรกุล เจ้าของอาณาจักรเจ๊เล้งดอนเมือง ถึงที่มาของความรวยว่าเริ่มจากจุดใด โดยเล่าว่าเมื่อก่อนยากจนมาก ต่อสู้ชีวิตจนมีวันนี้ พี่น้องผู้ชายได้เรียนแต่ผู้หญิงจะไม่ได้เรียน ที่บ้านต้องเช่าเขาเอา ไม่มีแม้แต่พัดลม พอเริ่มโต 14 ถึง 15 ก็หาของมาขาย และเป็นคนชอบอ่านหนังสือด้วย สักอายุ 24 ถึง 25 มีเงิน 5 ล้านบาท ก็มีของขโมย หัวเราะ ของโจร รับซื้อของโจร ไม่มีเว็บพนัน สมัยก่อนสนามบิน มันจะมีพวกกระเป๋าเดินทาง แล้วโหลดกระเป๋า มันจะขโมยมามีการเหมากันเป็นกระเป๋ากระเป๋าเลย บางกระเป๋าทองเต็มเลยก็มี ที่ดอนเมือง แล้วก็ซื้อของ PX มีฝรั่งนำของใน PX มาขายให้ แป๊บเดียวก็มีเงิน 10 ล้าน ด้วยความที่เราเป็นคนอ่านหนังสือก็รู้ว่าอะไรของดี เราอ่านหนังสือ ก็จะมีพวกนี้ แล้วเราก็อ่านภาษาอังกฤษได้เพราะท่องศัพท์ทุกวัน รู้ว่าอะไรคืออะไร ก็ซื้อของสมัยก่อนเหล้ามาขายขวดละ 80 บาท ฉันขาย 300 เดี๋ยวนี้พูดก็ไม่โดนจับเพราะมันนานแล้ว มีเหล้า มีบุหรี่ มีน้ำหอมชาแนล นัมเบอร์ 5 ขวดละ 100 โปรดิวเซอร์ยุงถามว่าของจริงไหม เจ๊เล้งตอบว่าขโมยจากบนเครื่องบินจะปลอมไหมล่ะ ขโมยจากดิวตี้ฟรี มีปลอมเหรอ ไม่มีปลอม อย่ามาพูดเจ๊เล้งขายของปลอม เจ๊เล้งซื้อของถูกแค่นั้นแหละ เจ๊เล้งไม่เคยขายของปลอมยืนยัน รวยไม่ได้ขายของปลอม รวยขายของถูกแล้วก็ปล่อยเงินกู้ร้อยละ 20 แล้วก็ปล่อยกู้ให้พวกพนักงานสนามบินที่ขโมยของมาขาย นี่แหละมีลูกหนี้พันกว่าคน ไม่ได้ค้ายาทำมาหากิน เขามาขายฉันก็แค่ซื้อ จะไปรู้เหรอว่าเถื่อน จะไปรู้เหรอว่าขโมย เคยขายดีที่สุดวันหนึ่ง 10 ล้านบาท ทั้งนี้หลังจากบทสัมภาษณ์ของเจ๊เล้งถูกปล่อยออกไป ชาวเน็ตหลายคนมองว่าเรื่องที่เจ๊เล้งไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจนำมาเล่ากับการเอาของที่ขโมยมาขาย ถ้าพูดตามกฎหมายก็เป็นการรับซื้อของโจรมาขายไหม เจ้าของทรัพย์สินเขาจะเสียหายขนาดไหน นอกจากนี้ยังบอกว่าเจ๊เล้งเป็นผู้หญิงแกร่งที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง แต่ก็ไม่ควรเอาเรื่องสีเทา เพราะอาจจะไม่โชคดีแบบเจ๊เล้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ